มโพโธ ติปมุตตโมพุทธมังคลมากมาสัพพทุกขาพมุญจเล ธัมโมมังคลสัมโพโธ สัมโพโธ คัมภีโรตุตโสอนุโทมังคลมากมาสัพพปัญญาพมุญจเล สังโฆมังคลสัมโพโธสัมโพโธ
นำปิดประตูกำรอ แอบห้อง
วลาตาขีนายโยวันจิโนตโยมาลากาปาหิโนอเลโกหิปัจจุตานัสโวสังฆมังคลมากามา
ปิดเนี่ย เอาเขาแต่
บ่ฮับแต่
สัพพะทุกขาสัพพะปัญญาสัพพะโลกาพระมุนจเ
ขวนอย่าบ่มา
นำไผ่เอาที่ก้า
ล มันแดดเนาะ
เอาอย่างหนุนด้วยเอาเนี่ย
เนาะมันได้
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโต
เปิดพัดลมได้แล้วฮ้อนอุ้ยเลย ฮ้อน
อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะพุทธังชีวิตังยังสรณังคัจฉามิธัมมังชีวิตังยังสรณังคัจฉามิสังฆังชีวิตังยังสรณังคัจฉามิ
จังมันเอาจี้เอา จิตมันน่ะ
ทุติยัมปิพุทธังชีวิตังยังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิธัมมังชีวิตังยังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิสังฆังชีวิตังยังสรณังคัจฉามิตติยัมปิพุทธัง
เอาของหนุนตั้งเก้าไว้อย่าง ไข่สักน้อยก็เอาของหนุนตั้งเก้าไว้เอา
ชีวิตังยังสรณังคัจฉามิตติยัมปิธัมมังชีวิตังยังสรณังคัจฉามิตติยัมปิสังฆังชีวิตังยังสรณังคัจฉามิเกสาโลมานาคาทันตาตาโจตาโจนโลมา อาจารย์ในวันนี้ก็เป็นวันนี้เป็นวันที่อันประเสริฐ
ต้องเอาก็ได้เอาไหนบ่ต้องเอาก็ได้ บ่เอาก็ได้บ่เอาก็ได้
ล้ำเลิศยิ่งกว่าวันและยามตั้งหลายวันเมืองก็หมดใจวันใจก็หมดปอด
หมอนอยู่ในห้องก็มี
วันนี้ก็เป็นยอดเจ้าพญาวันจ้างชาตันมีปริวานปล้านก็แม่นในวันนี้ยามนี้ออกบ้านพบใส่ให้เงินก็แม่นใน
ให้ประตูอย่าพองหนึ่ง ประตูของขวัญนั้น
ยิ้มเนี่ยพ่องกา
วันนี้
ยิ้ม
เมียงเดินจักปองเมียงหอก็แม่นในวันนี้ยาจางหมอจักได้เป็นเศรษฐีก็แม่นในวันนี้ราชสีจักก็เรียกร้องพี่น้องจักปากันนั้นพระจันจรให้โจก ก็แม่นในวันนี้ยามนี้เรียกวันเฮยใจญาตุภาวังมหาใจยะมังกลัง พุทโธมาธัมโมมาสังโฆมา กู มันเลือดสามเลยก่อน ลูกกินไปอยู่บนโต๊ะมันออกใต้มันเหนียวคนนี้ไปอยู่เจ้าจอมก็หอกกับเฮียนกำเนี่ยกับตัวกับโปกับเมียเสียของเขากูได้เตอ
ก็เปียกก็ได้ไม่ได้ ดูเอา พ่อแม่เป็นอย่างก่อนกะ
ตาไปจี
สาธุสาธุข้าพเจ้าเกิดเป็นเก้านักเกิดเป็นชักเหมือนมึงรอหมอนใต้หามข้าพเจ้าพยังชักเสียที่ข้างบ้างในศาลมีความ
เอาไปไว้ไรนั่นน่ะ
มาตัวให้แหละ
เมื่อกี้
มาตัวให้ก็ได้
มา ไปไหนสักทีนั่นขอข้าพเจ้าข้าพเจ้าได้กูหาบ กำที่ใช่ใครจะ
มาเลย
อันนี้แปลว่าเหียกควร
อืม
แต่เปิ้นเป็นว่า
ห้องควร
ห้องควร
ห้องขวัญ
แต่ที่ไปว่านี่คือไทยเป็นกับเป็นกับ
เอาว่านักนะ
ห้องขวัญ
ห้องควรก็ว่าได้เรียกควรก็ว่าได้
เรียกขวัญก็ว่าได้
อืม
แม่มตกดูนะแสง
ห้องควรก็ห้องได้
แสงปอปอ
แล้วเอาแหละ
แม่มแสงเข้ามาเลยแหมหน่อยแหมหน่อย
แล้วเอาลูกกาคนที่ให้
แสงปอปอ
อืม
ว่างวัน
ให้มาที่
นี่
นี่แน่นี่แน่ที่เขานี่น่ะนี่น่ะนี่